นิทานอีสปเรื่องกบสองตัว ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่งมีกบสองตัวเป็นเพื่อนบ้านกันกบตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในบึงที่มีน้ำเต็ม กบทั้งหลายชื่นชอบบึงที่มีลักษณะนี้มาก เพราะอุดมสมบูรณ์น่าอยู่ส่วนกบอีกตัวอยู่ไกลออกไปจากบึง ที่นั่นมีเพียงแอ่งน้ำจากน้ำฝนที่ตกลงมาอยู่ในรอยเกวียนที่เหยียบไว้เท่านั้นกบตัวที่สองใช้ดื่มดับกระหายได้เล็กๆน้อยๆพอประทังชีวิตกบอาศัยอยู่ในบึงจึงชักชวนกบที่อยู่ในห้วยมาอยู่ด้วยกัน นี่เจ้ามาอยู่กับข้าเถอะตรงที่ที่เจ้าอยู่มันไม่สะดวกสบายเหมือนกับข้าเลยที่นี่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ไม่เป็นไรข้าชินกับสถานที่ที่ข้าเคยอยู่แล้วกบที่อยู่ในบึงพยายามชักชวนแต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ จนวันต่อมากบที่อาศัยอยู่ในรอยเกวียนที่มีน้ำขังอยู่ก็ถูกล้อเกวียนที่แล่นมาทับจนถึงแก่ความตาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าเป็นคนอวดดีจงฟังคำแนะนำของคนอื่นและนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันพุทธภาษิตผู้ไม่ประมาทพินิจอยู่ย่อมถึงสุขอันไพบูลย์